ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เป็นคลาส math ใช่ไหม เรามาลองทำ quiz ที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วกันนะคะ There are five questions. Let's see, can you solve for the answer or not? Question one, compare the following fractions. เปรียบเทียบค่ะ ก็คือให้เติม less than, greater than, equal to แบบนี้ มันเป็นวิดีโอ เพราะฉะนั้น pause กดหยุดจนกว่าจะคิดได้นะคะอ่ะ อันนี้ยังง่ายอยู่ก็คือ if you want to compare any fractions, you have to check that their denominators are common or are the same numbers. So for this, you can change number 3 to 9 by multiply 3, both numerator and denominator. เราทำเป็นส่วน 9 ได้ใช่ไหมคะ two thirds เนี่ย คูณ 3 เข้าไป ได้ออกมาเป็น 6 9 Yeah, so and then you compare their numerator. 6 is greater than 4, so fill in greater than. อันนี้คือวิธีจริงๆ จริงจังอ่ะ เออทำส่วนให้เท่ากัน แต่ครูเคยสอนที่รัฐใช่ไหม จริง ๆ วิธีลัดอ่ะ ใช้ตอนที่คิดไม่ออก ก็คือ we'll multiply the numerator by the opposite side of the denominator. เอาตัวส่วนตรงข้ามอะมาคูณกับตัวเศษเนาะ อันนี้ก็เป็น 2 times 9 is equal to 18, and this one is 4 times 3 equal to 12 ก็ตอบเป็น greater than เหมือนกัน สูตรนี้มาจากไหน จริงไม่ใช่สูตรลัดอะไรเลย ก็คือเวลาเราคิดไม่ออก เราก็จะเอาส่วนฝั่งตรงข้ามอะมาคูณใช่ไหม เพื่อทำให้ส่วนเท่ากัน เนี่ย แล้วเราเอา3คูณฝั่งนี้เห็นปะ denominator มันก็จะเท่ากัน แต่ก็คือเราไม่คิด denominator ไง เพราะเรารู้ว่ามันเท่ากันอยู่แล้ว เราก็เลยเอาไปคิดแค่ numerator แล้วก็เปรียบเทียบเลยนะคะ อ่ะ อันนี้รีวิวให้แล้วนะ ไป question 2 กันค่ะ โจทย์เดิม compare the following fractions. ให้เราเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ อ่ะกดพอแล้วคิดเลยนะ ได้ไหมคะ If we want พูดไปนะ If we want to find the common denominators of 8 and 6, what should it be? เป็นอะไรได้คะ ส่วนที่เท่ากันของข้อนี้ อันนี้ครูต้องซ้อมหนูไว้บ้างนะ เพราะว่าไอ้สูตรลัดอะมันใช้ได้แค่กับเปรียบเทียบสองตัวเลขอย่างนี้ แต่ว่าหนูยังต้องไปใช้หาส่วนเท่ากันเนี่ย กับอะไรคะ กับการ arranging เรียงลำดับ กับการ add minus บวกลบอีกนะคะ เปรียบเทียบเรียงบวกลบเศษส่วนต้องทำให้ส่วนเท่ากัน เพราะฉะนั้นฝึกไว้ดีกว่า ถ้าเกิดไม่รู้จริงๆอะว่าส่วนจะเป็นอะไร ท่องสูตรคูณเอาอ่ะแนะนำให้ท่อง denominator ให้เยอะก่อนอ่ะ multiple of 8 ก่อนอ่ะก็ท่องไปไปหนึ่งไปไปสอง16ไล่ไปนะคะเนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะประมาณนี้พอแล้วอ่ะ and then six multiple of six ของคุณแม่หกเริ่มเห็นอะไรยัง เริ่มเห็นอะไรยัง Number in common is 24, so we can change 8 and 6 into 24อ่ะทำส่วนให้เป็น 24 ได้ค่ะก็คูณเข้าไปทำให้ denominator เป็น 24 ให้ได้ ชึบชึบอ่ะคิดออกมาเลยอ่ะ so we should fill greater than นะคะทำสูตรลัดก็ได้นะ ก็เอา6ขึ้นไปคูณ7ถ้าสูตรลัดอ่ะลองคิดสูตรลัดให้ดู ก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยฝึกทำไว้ดีกว่านะคะ6 7 42 ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เป็น8 4 32อ่ะก็ตอบ greater than อยู่ดีนั่นแหละ ไปต่อกันที่ question 3 ค่ะ ยังอยู่ที่ comparing fraction กด pause ทำจนกว่าจะตอบได้ค่ะ อ่ะครูจะเฉลยแล้วนะ If you can find the common denominator for these two fractions, the common denominator should be เป็นเท่าไหร่ดีทำเป็น 20 ได้ค่ะ เออ ไปท่องสูตรคูณสิ ท่องแม่10ก่อน 10 1 10 12 20เงี้ย แล้วเราทำแม่10ทำ4ให้เป็น 20 ได้ เราก็ทำเลยเนี่ยแล้วก็คูณกันออกมา ก็จะได้เป็น 15 over 20, and the fraction on the right is equal to 12 over 20. So you should fill in greater than again. Okay, next, take a look at question 4. Quiz question 4. Which fraction is the smallest? เอาน้อยสุด กดพอจนกว่าจะทำได้เร็ว พอไปก่อน ตอบได้แล้วค่อยมาดู อันเนี้ย we have to find the common denominator among 3 to 12 เอาตัวส่วนที่เท่ากันได้เลยคะ ถ้าเอาเบสิกเลยก็ทำเป็น 12 ก็ได้นี่ใช่ไหม 3 เป็น 12 ได้ 2 เป็น 12 ได้ อ่ะ ก็จัดการเลยค่ะ Multiply 4 both numerator and denominator, and for this multiply 6 both numerator and denominator ก็จะได้ออกมา one third equal to 4 12, one half เศษ1ส่วน2คือ one half equal to 6 12. So the smallest fraction is 2/12. อันนี้ก็คิดแบบส่วนเท่ากันที่ควรจะทำ ทีนี้ครูชวนให้คิดแบบนี้ ลองมองอีกแบบหนึ่ง หนูจะได้ฝึกมองอีกแบบหนึ่งนะคะ สมมติโดยความมีประสบการณ์ของครูไงนะครูก็จะ simplify ตัวนี้ทำให้มันเป็น simplest fraction ถ้าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่าไหร่คะ Divide both numerator and denominator by 2 เอา 2 ไปหารได้ใช่ไหมเป็นจำนวนคู่ได้ 1 6 อ่ะทีเนี้ยเราจะเห็นแล้วว่า one third, one half and one sixth, their numerator are the same number. ตัวเศษอะเลขเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้าเนี้ครูเคยสอนว่าทำไมคะ มันเหมือนเราถือเค้กมาหนึ่งชิ้นน่ะ และไอ้ denominator เนี่ยตัวส่วนคือเราแบ่งเป็นกี่ก้อนเท่าๆกัน ถ้าเกิดเราถือเค้กมาหนึ่งชิ้นแล้วเราแบ่งเป็นหกก้อนเท่ากันอ่ะแล้วเรากินไปหนึ่งกับเราถือเค้กมาชิ้นเท่าเดิมเลยแหละแต่เราแบ่งเป็นสามส่วน แล้วเราเอาไปหนึ่งส่วน แบบไหนเราได้น้อยกว่า ก็ต้องแบบแบ่งเป็นหกส่วนถูกไหมคะ ยิ่งส่วนเยอะค่าของ fraction นะยิ่งน้อย ถ้าเศษเป็นเลขเดียวกันนะเออ If the numerator are the same number as much as the denominator is, the lowest its value is. เอาใหม่เนาะ If the numerator are the same number, the more denominator, the less that fraction is. The more denominator, the less that fraction is. ยิ่งส่วนเยอะๆเศษจะเออยิ่งส่วนเยอะๆค่า fraction จะน้อยลงนะคะ ถ้าเศษเท่ากัน อ่ะ ไปดูที่ question 5 Which fraction is the largest? ถ้าไม่รู้ largest คืออะไรช่วย มันก็คือ the biggest เยอะสุด มากสุด อ่ะ กด pause หาคำตอบก่อนเร็ว แต่ครูจะเฉลยเลยนะคะ For this question, the denominator can be changed into เป็นเท่าไหร่ได้ ถ้าไม่รู้ไปท่องสูตรคูณไม่12อ่ะ12เนี่ยอ่ะทั้ง3ทั้ง8ไปไม่ได้ใช่ไหมคะ12 2 24ทำ8เป็น24ได้ไหม ได้ทำ3เป็น24ได้ไหม ได้ เพราะนั้น their common denominator is 24นะทำให้ทุกอันเป็น 24 ให้หมดเลยค่ะ คิดออกมา อันนี้ก็จะเป็น 6 over 24, 21, 24, and 10, no, sorry, 20 over 24. The biggest fraction is in the middle, 7 over 8 อ่ะ quiz ไปแล้ว 5 ข้อนะคะ เราก็จะทำเรื่องการ comparing เปรียบเทียบ arranging เรียงลำดับ อ่ะ ทีนี้อีกสองเรื่องที่จะต้องทำให้เศษส่วนเท่ากัน ก่อนไปคิดต่อก็คือบวกลบ ครูเฟิร์นขอทวนศัพท์บวกลบหน่อย ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปทบทวนนะคะ ศัพท์ไหนไม่ได้ทบทวนนะคะ อ่ะ บวกภาษาอังกฤษเป็นอะไรได้บ้างคะ add ได้ อะไรได้อีก plus ได้แต่ถ้าลบ ลบภาษาอังกฤษคือ ง่ายหน่อยคือ minus เจอได้บางทีคือ subtract subtract minus subtract นะคะ แปลว่าลบ ทีนี้ขอแถมไปหน่อย บางทีเขาไม่ได้บอกตรงๆไงว่าให้ add หรือให้ plus เขาอาจจะบอกให้หาผลบวกอย่างเงี้ย หาผลบวกก็คือให้ find the sum นะคะ ผลบวกคือ sum ผลลบล่ะ หาผลลบ find อันนี้ยาวนิดนึง ค่อยๆไปท่องนะ the difference difference ผลลบนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูเฟิร์นตั้งโจทย์ ให้ลองได้ฝึกวิทยายุทธ เดี๋ยวเขาตั้งโจทย์ให้ลองได้ฝึกวิทยายุทธกันนะคะ ตั้งหน้าจอให้ก่อนนะ จะได้สวยๆนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น plus เนาะ ข้อนี้เป็น plus เอาอะไรดีนะ ครูให้เป็นเอาชิวๆก่อนเนาะ ครูแน่ใจใช่ไหมว่าชิว ครูแน่ใจอยู่ อ่ะ 4 3 4 plus 5 6 Try to find the common denominator of 4 and 6 ทำให้ส่วนเท่ากันนะคะ เลขเป็นอะไรได้ อ่ะ หนูใช้เศษกระดาษคิดเองก่อน แล้วค่อยดูวิดีโอต่อ คิดจนสุดความสามารถ แล้วค่อยมาดูเฉลยนะ อ่ะคือถ้าไม่รู้จริงๆอ่ะ ไปท่องสูตรคูณ เริ่มจากตัวที่เยอะก่อน multiple of 6 6 1 6อ่ะทำไม่ได้ใช่ไหม4เป็น6ไม่ได้ใช่ไหม6 2 12ได้ไหม4เป็น12ได้หยุดเลยค่ะ ก็ทำ4เป็น12อ่ะ6ก็ทำเป็น12เนาะ The common denominator should be 12อ่ะ ค่อยๆคิดค่ะ ทำไมคะ อันนี้ multiply 2 จะทำให้เศษส่วนมันเป็นตัวเดิมอ่ะ แต่ว่าส่วนไม่เท่าเดิมอ่ะ ได้แค่ multiply หรือ divide เอาเนาะฝั่งนี้ก็ multiply 3 ก็ได้เป็น 9 over 12 กับ 10 over 12 จัดการทำอะไรคะ เราทำอะไรคะ Denominator are the same denominator is the same but we plus only their numerator บวกแค่เลขเศษข้างบน ได้เป็น 19 over 12 ตอบแบบนี้ไม่ได้ เรายอมรับแค่การตอบเป็น simplest fraction simplest form of fraction และ mixed number improper อย่างเงี้ยไม่ได้ แปลงเป็น mixed number เร็ว แปลงได้ไหม 19 divided by 12 12 1 12 ลบ เหลือ 7 7 นี่คือเศษใช่ไหม ภาษาอังกฤษเรียก remainder นะ quotient ตัวผลหารอยู่ด้านบนนะเวลาทำ denominator is the same quotient ผลหารใส่ด้านหน้า ได้หนึ่งใช่ไหม remainder ตัวเศษ เศษก็คือเศษ ต้องตอบแบบนี้ อ่ะเช็คนิดนึง simplest ยัง simplest แล้ว โอเค ตอบได้นะคะอ่ะทีนี้ครูลองให้เราทำแบบว่าเดี๋ยวนะขอเคลียร์จอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวให้เป็น minus บ้างแล้วกันเนาะ บวกไปแล้วก็ต้อง subtract กันบ้าง ลบกันบ้าง โอ๊ย เคลียร์จอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ลองเลขแบบหนึ่ง เผลอลบตรงนั้นไปนิดหน่อย ชึบ แล้วก็ตรงนี้ยังไม่ลบนิดหน่อย การแปลงจาก improper เป็น mixed number สำคัญนะ เพราะว่าหนูจะต้องตอบให้ได้นะคะ ในรูปที่เขาต้องการให้หนูตอบอะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ไปฝึกเพิ่มเติมนะคะนะครูสุ่มเลขให้เองแล้วกัน เอาเป็น 4 and 1 เอาง่ายหรือยากดีอ่ะเอาเป็น 4 and 1 6 minus 5 8 4 and 1 6 minus 5 8 เจอ mixed number ลบเลยได้ไหม เอาแค่ 1 6 ไป minus 1 8 อย่าทำแบบนั้น ให้เราแปลง mixed number เป็น improper ก่อน แปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินถ้าโจทย์มาเป็นจำนวนคละทำเป็นเศษเกิน แต่ถ้าตอนจะตอบต้องแปลงจาก improper เป็น mixed number แปลงจากเศษเกินเป็นจำนวนคละอ่ะ แปลงสิ กด pause วิดีโอแปลงค่ะ จัดการให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาดู ทำไมคะ อันนี้ก็เวลาทำ denominator is the same. We multiply whole number by the denominator and then plus numerator จำนวนเต็มกับส่วนบวกจำนวนเต็มกับส่วนคูณกันแล้วบวกเศษอ่ะสี่สี่อ่ะ 4 multiply 6 4 6 24บวก1 25อ่ะได้แปลงร่างมาอย่างนี้ แล้วค่อยไปคิดต่อเพื่อไม่ให้ผิดนะ ทีนี้ we have to find the common denominator ไปคิดสิคะ ส่วนที่มันเท่ากันอ่ะ มันต้องเป็นเลขอะไรใครแบบว่าต้องใช้เวลาคิดนิดนึง ครูไม่ห้ามอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องมาบอกว่าครูรีบเฉลยด้วยนะ กด pause วิดีโอเลยนะ <laughs> ไม่ต้องไปอ้างกับผู้ปกครองว่าครูบอกว่า เฮ้ยเฟิร์นรีบพูดอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นวิดีโอกด pause เลย คิดเองเลยอ่ะอันเนี้ยทำไมคะ ถ้าไม่รู้ว่าทำส่วนเป็นเท่าไหร่ ท่องสูตรคูณเลขที่เยอะไปหา multiple of 8 8 1 8ทำ6เป็น8ได้ไหม ไม่ได้ ไปต่อ8 2 16 ได้ไหม6เป็น16ไม่ได้8 3 24ได้ไหม ได้ เพราะนั้นเราทำเป็น 24 ได้เท่าไหร่จ้าคิดต่อเลย ถ้าใครที่แบบเหมือนครูค่อยๆไกด์อ่ะ แล้วมันจะได้อ่ะ หนูกด pause เป็นระยะระยะเลย เออ พอหนูเริ่ม อ๋อ ครูเฟิร์นแบบช่วยตรงนี้คิดออกแล้ว กด pause ทำต่อเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ multiply by 3 ใช่ไหม เพื่อให้เป็น 24 for this one multiply by 4 เลขสวยแฮะ หมายถึงตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 100 over 24 minus 15 over 24 อ่ะ ลบกันออกมา denominator เราต้องลบด้วยไหม ไม่ต้อง เราเอา numerator subtract กันได้เป็น 85 over 24 ตอบงี้ได้ไหม ไม่สวย ไม่ได้ป.5 แล้ว ไม่ได้ เอาไปตั้งหารค่ะ ต้องเป็น mixed number นะ แม่24หารไงครูไม่เคยท่องสกูลแม่24ไปจัดเอาเลยค่ะ ไปเขียนเอาสกูลแม่24อ่ะ 24 2ได้เท่าไหร่ก็จับคูณไป 48 ใช่ไหม24 3เอา3คูณไป3 42ทดไว้1 3 2 6เป็น7เนี่ยทำสกูลแม่24ไปนะ24 4 96อย่างเงี้ย ก็ทำไป อ่ะ เนี่ย คิดแค่ตรงไหนเอง3ถูกป่ะ24 3 72เพราะว่า24 4มันเกิน อ่ะ minus ค่ะ 13 เพราะฉะนั้นเอาไปจัดสิ step นี้จัดต้องจัดได้ จัดว่า 3 and 13 over 24 นะคะ อ่ะ อันเนี้ยครูทวนแบบที่เห็นชัดเจนว่าเขาบอกให้บวกหรือลบอะไรใช่ไหมอ่ะแต่เราลองไปดูใน worksheet กันนะคะ worksheet เนี่ยครูดีไซน์ให้เป็นคำศัพท์ และในหนังสือส่วนใหญ่ก็น่าจะดีไซน์ให้เป็นคำศัพท์ อ่ะ ตรงนี้ช่วยไว้หน่อยแล้วก็คือบอกว่า ให้ to add or subtract จะบวกจะลบ you have to make sure that their denominator are the same นะจะบวกลบเศษส่วนเนี่ยให้มั่นใจก่อน ทำให้ตัวเองมั่นใจก่อนว่าตัวส่วนเท่ากัน before adding or subtracting their numerator ก่อนที่จะไปบวกลบตัวเศษนะคะ ข้อ1 2ครูหนูก็อ่านโจทย์ออกใช่ไหมว่าให้ทำอะไรนะคะ พอทวนศัพท์แล้วอ่ะ เห็นไหมข้อ3 4เนี่ยบอกให้ find the sum รู้ใช่ไหม sum คือให้หาอะไรทำนะคะ 5 6 ด้วยก็ find the sum เหมือนกันแค่3ตัวเลข ลองทำเองดู ทีนี้ครูจะมาทำข้อนี้ให้ โจทย์แบบนี้ค่ะ subtract 1/6 from 1/3 ถ้าใครเอาเศษ1ส่วน6ตั้ง ลบด้วยเศษ1ส่วน3ผิดทันที ทำไมคะ อันนี้ก็คือ you have to subtract 1/6 ก็ subtract 1/6 from 1/3 คือให้ลบเศษ1ส่วน6ออกจากเศษ1ส่วน3ถ้าเจอคำสั่งเขียนอย่างนี้นะ ความหมายก็คือแบบนี้ subtract สักอย่างออกจากสักอย่าง ไอตัวแรกอะต้องไปเป็นตัวลบนะคะ อ่ะ อันนี้ทำข้อง่ายๆให้จ้ะ จะเหลือข้อยากให้ อันนี้ก็ทำไมคะ Find common denominator which should be number 6 ถูกไหมทำ3เป็น6แล้วนี่ทำเลย อ่ะ อันนี้ก็ multiply 2 ก็ได้เป็น 2 6 หา difference ออกมาค่ะ เป็น 1 6 ข้อนี้ง่ายมากเพราะ simplest แล้วเป็น improper ก็ไม่ใช่ตอบได้เลยนะคะ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ย อ่ะ อย่างเช่นข้อที่ 9 เนี่ย มันเป็น mixed number มา อย่าลืมทำให้เป็น improper ก่อนค่อยไปบวก โอเคไหมอ่ะ แล้วข้ออื่นๆก็เช่นกันนะคะ แค่อ่านโจทย์ดีๆ ตั้งโจทย์เลขดีๆนะคะ อ่ะ แล้วก็การบ้านมีอยู่2ข้อ เอ้ย ไม่ใช่2ข้อ มีอยู่2หน้านะคะ การบ้านมีอยู่2หน้า ก็คือแบบฝึกหัดชุดนี้ ลองทำมาให้ครูดูนะ ครูยินดีที่จะตรวจมากๆนะคะ อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ ก็ฝึกทำแล้วก็ไปเจอกันในคลาส หรือไม่ก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ